โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม MinerKunG และทีมงานของผมเอ
เย
เย้ กินมันลงไปกินมันลงไปกินมันลงไปกินมันลง
ก็คือ
้
ไปกินมันลงไป
ตีตีตี
เอ
กินมันลงไป
ตีต่อไปต่อไปโอ้ย
า
อู
อ่ะคนต่อ้ไปลงไปเลย
อะ ไม่จริง
โอเคนะผมก็วันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดใน1
เอา
ชังนะครับผมทุกคนดูดิเนี่ยทุกคนมัน1 ชังพอดีเลยเนี่ยมันแค่นี้จริงๆเลยเว้ย
อะไรนะหนึ่งช้างหนึ่งช้าง
1 ช้าง ช้าง1 ตัวมาทุกคนการเอาชีวิตรอดอย่างแรกคือเราต้องการตัดต้นไม้นะครับ
ช้าง
โอ้
ผม
ไม่มันคือการเดินด้วยน้องไปเรียนมาจากไหนเนี่ยเองเล่น
เออ
Minecraft จริงป่ะเนี่ย
ผมขอโทษครับพอดีผมเป็นคนเล่น Minecraft ปลอมๆ
โอ
ดีมากดี้มากดี
ย
หวัดดี
มากตัดไปตัดไปดีมาก
เออ
โอ้ยเฮ้ย
ดีมาก
นั่นเดี๋ยวก็คือแบบยังไงอะแต่ละชั้นเนี่ยมันจะเป็นถ้ำลงไปนะลองขุดลงไปดูอะมันจะเป็นถ้ำลงไป
แล้วไข่มันทำอะไรครับตัวครับไปมาสองอันเนี่ย
ไอ พร้อมกันไงไม่รู้
เอา เฮ้ยพี่เบลงไปด้านล่างแล้ว
ฮะ
พี่กุลเหมือนกัน
อ้ายของตกไหมเนี่ย
เอ้ย
เขาเรียกว่าใช้ trick ของ
เอ้ย
map ให้เกิดประโยชน์ไว้น้อง
เอา
งั้นเราก็ต้องตามไป
เฮ้ยตามมาหมดเลย
แป๊บนึงเราจะเล่นแบบปกตินะครับทุกคน
พี่เบย์มีหินให้ผมไหม
ฮะไม่มีพี่มีแต่ใจอะเอาไหม
อู้ diamond เต็มเลยข้างล่าง
เอา ใจเย็นนะพี่
เอาเปล่าสรุปไปจะเอาหินหรือจะเอาใจ
เอาใจเอาใจคนเมื่อวาน
เฮ้ยฮะ
ไม่รู้แล้วเอ้ยขอหินก่อน
เอาเท่าไหร่
สาม
$3
เออ
แป๊บนึงรอผมก่อนผมกำลังขุดลงไปด้านล่างอ๋อใช่ทุกคนครับเดี๋ยวผมลืมบอกนะครับว่าวันนี้มีพี่โต้มีพี่เบต้ามีพี่กุลมีพี่ตังเป็นทีมงานใหม่ของเรานะครับผมแล้วก็มีพี่เวียธีรพัฒน์ศรีเห็นนะครับผมแล้วก็มี
โอ้ย
MinerKunG
เย่
เอาเวียอยู่ด้วยเนี่ยอยู่
เอาเพิ่งรู้
เออ
อ้าวอยู่ด้วยเหรอ
เห็นไม่พูดอะไรเลย
เออ
พี่ตังด้วยดิเออใช่ลืมเลย
ดีมากทุกคนดีมากทำงานดีมาก
เอ้ยไอ้นี่มันกินแรงคนว่ะ
จริง
ไม่มีของบอกขอไม้ขอไม้ไม่มีไม้ให้
เอาไปนี่ใช้แรงงานคน
ทำไมเองเป็นคนกินแรงคนอย่างนี้ว่ากุลไม่ดีเลยนะ
จริง
เออนิสัยไม่ดีเลย
ไม่กินไม่กินผมกิน
เองทำงานบ้างดิเองขุดหินไปเร็วขุดหินน่ะ
ไม่กินแล้วผมแค่กินแคมปัสอยู่ในปาก
ไอ้นัก ไอ้บิดคลิปไอ้บิดคลิป
ฮะปิดคลิปฮะ สวัสดีทุกคนเอ้ย
เฮ้ยเขาอยู่ไหนเฮ้ยลงมาแล้ว
ไหนกุลบอกว่าไม่มี pickaxe ใช่ไหมพี่มีแล้ว
เฮ้ย ไมเนอร์กุ้ง
เอ้ยไปนรกได้ไหมอะนรกมันจะเป็นหนึ่งชั้งไหม
น่าจะไปได้แหละเอ้ยพี่ว่าไม่ว่ะ
เฮ้ยมีคนลงไปแล้วเดี๋ยว
พี่เบพี่เบ
ไปหนึ่งน้อง
พี่เบย์ไปไหนอะ
ฮะ
พี่เบย์อดไปซะ
ย่า
คืออะไรเกิดอะไรขึ้น
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เขาเอ้ยเขาได้เพชรแล้วอ่ะเอ้ย
โคตรเร็ว โคตรเร็ว โคตรเร็ว
อะไรเร็วอะไรเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยเมื่อกี้ใครมีใครตีอะไรกันหรือเปล่า
พี่เบย์ลงไปเอาเพชรอ่ะ
เออ
อ๋อ
โคตรเร็ว
เอาพี่แอ๊กเลยอะ
ไอเบเร็วสุดแค่นั้นแหละไอเบเร็วสุด
โอ้โห
เอาแล้วใครเอาน้ำออกอ่ะ เอากูกลับไม่ได้
<laughs>
เอาต้นไม้ต้นไม้ไม่มี
ทางนี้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 ไม่อยู่ทางนี้ไม่อยู่นะทางนี้ไม่อยู่นะ
ใครมีที่ปลูกต้นไม้บ้างอ่ะ
อุ้ยไหน
โตโตมีพี่แอ๊กเหล็กไว้โตลงมาดิ
ไม่มีผมกำลังปลูกต้นไม้
เอาแล้วกูไม่มีไม้อะไรเลยมารับหนูหน่อย
ผมเป็นมิสเตอร์บรีส
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยตัวนี้
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีเหล็กโอเคเอ้ยตัวนี้มีอ๋อ
ฝั่งนี้ ไม่เอาไม่
เฮ้ยใครระเบิด
เฮ้ยใครเล่นระเบิดใครเล่นระเบิด
อะไรอ่ะ creeper เหรอ
ไม่เคยเจอ creeper ป่ะ
คิปเปอร์ผม
ผมนี่ใคร
พี่เบียร์
พี่ห้ามตายเลยนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะ
อ๋อ
ถ้าตายปุ๊บเราจะ
ไม่คือเพชรทั้งหมดอยู่ที่พี่อ่ะ
ไม่คือตอนนี้ไม่มี
เอาดี
pickaxe เหล็กเนี่ย
เออ
พี่ขนอะไรพี่ขนเพชรเหรอ
เจอเพชรเต็มเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตรงขอบขอบ map อะ <laughs> ขอบขอบช้างอะ
ใช่
ของตกปะของตกปะ
เจอกงสปาวซอมบี้
เอ้ยตรงนี้เป็นกองสปาวอ่ะเฮ้ย
เออของตกไหมคุณสรุป
ตก
ตก
ของโลกแล้ว
โอ้จบแล้ว
โอ้ยเฮ้ยกอดแกล้งเลย
ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน
เฮ้ย
เออขึ้นไปปลูกไม้หน่อยเร็วขึ้นไปปลูกไม้ขึ้นไปปลูกไม้
คุณมีไม้ไหม
ผมปลูกให้แล้วผมปลูกให้แล้วผมปลูกให้ตัวอันหนึ่ง
ไม่มี
ไม่เป็นไรงั้นพี่ขึ้นแบบคนปกติเขาขึ้นกันเลยแล้วกัน
แล้วคือพี่ไม่ใช่คนปกติ
ฮะอ้าว
อ่ามันไม่ใช่โชว์นะคุณอะ
เออ
เออโชว์ไม่ใช่นักสืบแล้วนะเบต้าเป็นไมเนอร์
ไอ miner
ไมเนอร์
เอ้าใส่
ไมเนอร์
resource pack แล้วนึกอันนี้นึกว่าเป็น redstone ที่ไหนได้ไอ้ทองแดงอ่ะ
คอปเปอร์
copper
เออ
เอ้ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราตีผึ้งอย่าเลยดีกว่า
ซิล
อย่านะวัวก็มีอยู่ไม่กี่
ถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าเรานะ
อ๋อ
ตัว
จริง
ชิบหายแล้วพี่ผมเพิ่งฆ่าวัวไป1ตัว
อ๋อเนี่ยกรง spawn
ตัวเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้าสองตัวเป็นแน่นอน
ไม่พี่วัวมันเหลือแค่2ตัว
จริง
อ้าว
อ้าว
ไปงั้นไม่มีวิธีมีวิธีทุกคนคิดเหมือนพี่เปล่า
พระเจ้าเฮ้ย
ว่า
ให้โชว์ผสมพันธุ์
อ้าวโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะเซนเซอร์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 
โอ้ ย
เฮ้ยผมมีเหล็ก5อันนะทุกคนตอนนี้
ไม่มีอะไรเลยอะมาขุดเพชรมา
มีไม้ไหมด้านบนมีไม้ไหม
ไม้ไม่มี
ไม่มีเลย
มีไม้ไม่มี
ผมก็ไม่มีอาหารด้วย
เราจะตายกันหมด
ปลูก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 แล้ว
จริง
เอ้ยเราผสมพันธุ์ก่อนไหมผสมพันธุ์
นี่อะกองสเปา
ฮะอุ้ยเขินว่ะ
เอาสิเอาสิ
อุ้ย
ไม่ใช่พี่หมายถึง
เอ้ยแปลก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 
อ๋ออ๋อ
เอาแกะมาผสมพันธุ์กัน
เฮ้ยโตแล้ว
แล้วแป๊บนึง รู้แล้วว่าทำไมไม้มันเปลืองเอ้ยไม้ว่าทำไมไม่ค่อยมี
ทำไม
<laughs>
ไม้กัน
อ๋อตัวคราฟใช่ไหม
มึงดูดิ
ตัวคราฟใช่ไหม
ก็ผมถามอยู่ใครมันครับโต๊ะครับสองอันวะ
ไม่ผมคราฟมันยังไง
ย้อนไปต้นคลิปเลยใครครับโต๊ะครับสองอันวะ
เป็นถ้ำลงไปนะลองขุดลงไปดูอะนั่นใต้มันจะเป็นถ้ำลงไป ไอ้เจียว
เฮ้ยพี่คุณเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่
ฮะ
เฮ้ยใบไม้ไม่
เกิดอะไรขึ้น
drop อ่ะ
โอ้ยอย่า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 ของ
ใบไม้
เฮ้ยทุกคนผมได้เพชรแล้วเย้
drop หน่อย ใบไม้ drop
เฮ้ย
เย่
หน่อย
งั้นเราลงไปข้างล่างตามดีกว่าอยากได้เพชรใครไม่ได้เพชรกาก
จะเอายังไงจะเอายังไงในเมื่อไม่มี
นี่
stick อะไรเลยมี stick ครับ pickaxe เหล็ก
โอ้ยตรงนี้มี creeper ด้วยไปดีกว่า
ตูม
ตัวพี่ตัว
ไม่เชื่อโม้
ลองลงไปดูลองลงไปดูตรงนั้นนะ
ไหน
มันมีบ่อลาวาไหม
มีเต็มเลย
มี
มีใช่ไหมพี่จะได้ craft pickaxe เพชรเลย
โอ้เต็มเลย
พี่รอเข้าไปใน
โอ้เต็มเลย
Nether หน่อยดิ
ได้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 
ทำประตู Nether ได้แล้วเหรอ
เฮ้ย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 
ทำได้ทำได้ดิ
ไม่ตอนนี้ทำได้แล้วเหรอ
เอ้ยทำ
เอา
เออมันมี flint มีเหล็กอะถ้ามี flint มีเหล็กก็โอเคเลย
เอา อ้าวสวัสดียินดีต้อนรับกลับ
เออยินดีต้อนรับกลับ
นี่ไงมีเหล็กอยู่มีเหล็กอยู่แต่ไม่รู้มี flint ไหม
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีเหล็กเต็มเลย
พี่เอาเหล็กมาอันหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยว
แล้วเหล็กใครอ่ะ
พี่เดี๋ยว
ไปหา flint
เดี๋ยวสายฟาร์มจะไปฟาร์มให้
ฮึบฮึบ
เอ้ย เมื่อกี้เหมือนใครร่วงลงไปต่อหน้าต่อตา
ไม่ผมไอ้นี่ไง
เฮ้ยพี่
ลงไป
เดี๋ยวพี่ผมกดค้างอ่ะไม่ละใช่ไหม
ปึ๊บอุ้ยเกับล่วง
เฮ้ยเรามี potato แล้ว
โชว์ทำไมไม่ทำไอเนี้ยใครตายมากสุดอะไรเงี้ย <laughs> เอ้ยเอาไม้พี่หน่อยลงมาเอาให้พี่หน่อย
เฮ้ยพี่ผมสองตัวนะพี่
พี่อยากได้เหรอ
อยู่ไหนวะ
พี่เบค ทำงั้นมันก็ผลักกันตกอย่างเดียวสิ
เออน้องลืมไป
เออ
เออ
<laughs> ไม่แบบห้ามผลักกันอะไรเงี้ยอ้าวออกเลย
อ้าวหลุดเลย
อ้าวอ้าว
มาเลย skeleton โอ้ยโอ้ย skeleton เป็นร้อยเลย
โอ้
skeleton เป็นร้อยเลย
เอากันเลยขึ้น
skeleton เป็นออร่าร้อยร้อยร้อยเลย
มันพูดว่าอะไรไปให้พี่ทีดิ
ร้อยเลยเหรอพี่ มันบอก skeleton เป็นร้อยเลย
เป็นร้อย
โอ้ยทุกคนบูลลี่อ่ะ
ร้อยโล
ทุกคนครับอย่าลืมแฮชแท็กทีมงานจอมบูลลี่แล้วก็แท็กให้เต็มทวิตเตอร์
ร้อยโลเลย
ไม่ได้บูลลี่เขาแค่พูดตามสิ่งที่ได้ยินเมื่อกี้
นี่ครับ
ทีมงานชอบบูลลี่ผม
ว้า
อ๋อเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ได้ฟินปะไม่ได้
เป็นอะไรวะ
ได้แล้ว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 ใครมีถังน้ำเพิ่มไหมใครมีถังน้ำเพิ่มไหม
ไม่ ลาวาเต็มเลย
ไม่มี
ในกล่องไปเก็บของในกล่องอะ
ไม่ตอนนี้ใครมีไม้บ้าง
ในกล่อง
กูจะตาย
มี
ไม่มีเลยเลย
แล้วกูโดนลาวาลวกกูโดนลาวาลวกตูด
หกอันมีหกอัน
ไม่อยากได้นั่นอ่ะที่ปลูกต้นไม้
บนมิวเหรอไม่มีอ่ะ
ไม่ไอที่ทำเป็นไอ้นี่ได้ใช่ไหมหมักปุ๋ยอะ
อ๋อคาวดอนน่ะเหรอ
แต่ไม่เป็นไรช่างแม่งก่อน
เฮ้ยหมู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 จะตกโลกหมูจะตกโลก
เกือบตายแม่หนูเกือบตาย
อุ้ย
โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้
เฮ้ยพี่ผมขอไม้หน่อยพี่โต
มืดตื้อเลย มืดตื้อเลยช่วยด้วย
เอาพี่ให้หมดเลย
Thank you นั่นแหละที่ผมต้องการ
โอ้
ไปทุกคนผมได้โล่แล้วพร้อม
เฮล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 
เฮ้ย
ทำไมเขาดูลำบากลำบนกันจังเลย
เพราะเขา
มีบ่อลาวาที่อื่นอีกไหม
แบ็คแมน
มีเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยมีทั้งลาวามีลาวามีซอมบี้มี
อ๋อโอเค
creeper มี skeleton เนี่ยมีทุกอย่างเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้เหล็กเยอะตัวนี้เหล็กเยอะตรงนี้เหล็กเยอะ
monster hunter ใครเป็นนักล่า monster อะ
ผม
ข้างล่างก็เยอะข้างล่างยิ่งเยอะไอ้ตรงมีซอมบี้อะเยอะชิบหาย
ลุงโต้
ลุงโต้
ลุงโต้เจอเพชรเลยเย้
เจอเพชร เรายังเล่นพวกนี้อยู่เหรอโต้
จริงโทษทีที่แก่
เฮ้ย
โว้ยลาวา
ไม่มีสติ๊กอะเฮ้ย
อ๋อมันมีตรงขอบขอบด้วยนี่ว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยากรู้ว่าที่ปรุงสีมันปลูกได้บ้าง
เฮ้ยโจ
เอ้ย
ตก
โว้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยยัง
เอาดี
เจอ The End Portal ใช่ไหมโจ
เอาดี
ใช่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 
อะไรคือโจ
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ปิ้ง
โจ
โจ
ผมก็ได้ยินเหมือนกันว่าโจ
ขอโทษครับที่พูดภาษาเหนือ
เฮ้ยเฮ้ยต้องวัดแล้วเอ้ยได้ของ
แล้วลงไปเล่นลาวาใช่ไหมนะ
ไม่ผมไม่ตาย
แล้วที่ขุดเหล็กผมอะ
ไม่เหลือแล้ว
ทำทะ
เนี่ย
จะหล่นลงไปทำไม
พี่ยังมีอยู่นะเอาเปล่า
เอามาครับผมต้องการเฮ้ยดีนะผมเก็บผม
พี่อยู่ด้านล่างมาดิ
ดีนะผมเก็บเพชรไว้เอ้ยทุกคน
พี่มีที่ขุดเหรอ
แบบนึงนะถ้ามันเป็นแบบนี้แสดงว่า มันจะมีไอ้นี้ดิไอ Nether อะ Nether ที่มันเป็น chunk แบบเนี้ย
อย่าบอกนะว่าเราต้องไปฆ่ามังกรอ่ะ
น่าจะ หรือเปล่า
นี่
ก็เจอ The End Portal เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคลิปยาวแน่
โอ้ยาว
The End Portal
ยาวยาวตรงไหนวะครีเอทีฟรู้จักไหม
คนตัดต่อที่ได้ยินว่าเราควรไปตีมังกร
เอ้ย
<laughs>
<laughs>
ตาย
ชักปืนนะชักปืน
คนตัดต่อตอนนี้กำลังทุบคีย์บอร์ดอย่างเมามันแล้วก็
เฮ้ย แล้วใครขึ้นตัวต่อของไมเนอร์ครับ
เอ้ยโชว์เปิดเวทีดิน้อง
ไม่มี flint and steel อะ
โซฮานโซฮาน
พี่มีเองแค่ทำเสียงเฉย
ฮะว่าไงพี่
ปั๊บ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 
โอ้
เอ้ยเอ้ยแล้วมัน
ปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จแล้วไป จุดเลย
ว้ายไปดิไอ้โง่
โอ้ยผิดคนพี่เอ้ยเราเข้าไปด้วย
ๆอ่ะเข้าไปดิ
โอ้ย
เอ้ยอย่าเบียดกันดีกว่า
ถ้าเป็นหนึ่ง chunk อาจจะเกิดอะไรขึ้น
ลาก่อน
พี่กุลพี่นี่โชคดีเนาะ
ผมไม่เป็นไร
โอ้ยแล้วเป็นหนึ่ง chunk ด้วยพี่
ขุดไปแล้วเจอ
เฮ้ยจริงดิ
โอ
อะไรเข้า
้
Nether แล้วเหรอ
เอา
ไหนหนึ่งช้างเหรอ
ไปเราต้องไปแล้ว Nether อยู่ไหน
เอ้ยหนึ่งช้างจริงเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเวอร์
ไหนอยากเห็นช้างอยากเห็นช้าง
พี่
Nether อยากเห็นช้าง Nether อยากเห็นช้าง Nether
เอาเฮ้ยไอ้นี่โกงด้วย
เอ้ยโกงโกงโกง
เอ้ยเอ้ย อ๋อโทษทีครับพอดีพระเจ้าเสกมา
ในนี้มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีอะไร
พระเจ้าเสกมา
พอดีพระเจ้าบันดาลให้ไปตรงนั้น
เอ้ยมันหนึ่งชั้งจริงด้วยแล้วข้างล่างจะมีอะไรไหมพี่
เนี่ย
อยากเห็นช้าง Nether ช้าง Nether
อยากรู้ก็ลงไปดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านล่างมีอันนี้ด้านล่างมีอันนี้
เป็นไง
ในสไลด์อ่ะ
ไม่ไอ
เอ้ยใช่ใช่ใช่
ปราสาทเนเธอร์
ไปลงไปดูลงไปดูลงไปดูลง
ใช่
ไหนอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
ขุด
เอ้ย
ช้างอยากก็ขึ้นมาพร้อมผมอะ
เสียงเหมือนลิงเลยโอ้
เฮ้ยเราต้องขุด
ไหนไหน
อย่า
ไปแล้ว
โอ้
อย่า
ได้ยินแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเบียดเบียดเบียด
พี่
โอ้โอ้โอ้ยร้อนร้อนร้อ้น
โอ ย
ลงมันไปแก
เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเราต้องรีบออกจากที่นี่ด่วน
โอ้ยฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
เฮ้ยไอ้รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
ผมขึ้นไม่ได้อ้าวโอ้โหโทษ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 แอกตายเลย
พี่กูหน่อย พี่กูหน่อย อ่า แล้วตกอยู่
เฮ้ยเฮ้ยกูตกหลุมมาของใครมาเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
พี่
โอ้ย
ไอ้ใครมาทำหลุมกับดักอ่ะ
ข้าคือผู้รอดชีวิต ข้าคือผู้รอดชีวิตข้าคือผู้รอดชีวิตอ้ายรอดได้ไงไม่รู้
มันมีคนทำหลุมกับดักอ่ะ
แล้วแหละผมกำลังเดินลงไปเลยอะแล้วแบบเมื่อกี้ใครขุดของไมเนอร์แล้วกูขุดของไมเนอร์เลย
เหี้ยเกาะ เหล็กกูเอ้ยเกาะเพชรกู
เอาละที่นี่เราว่าเราควรจะไปทำโล่แล้วก็ดาบ
นี่มันดินแดงเมืองเถื่อน
กูไม่กลัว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 กูไม่
แล้วทำไมต้นไม้ไม่โตสักทีอ่ะ
เชี่ยหมู ไอ้หมูยุ่ยเยอะเลย
ขอพี่แอ๊กหน่อย
ไม่มีแล้วผมว่าผมไปขุดแร่ดีกว่าวะมีหมูมาจากประตู Nether ด้วยเหรอ
เฮ้ยโตพี่จะบอกอะไรให้นะเว้ยด้านล่างมันมีอีกเยอะเลยอุ้ยด้านล่างมีแมกมาด้วยแมกมาแบบไอ้เชี่ยหมูยุ่ยเยอะเลย
วัววัว
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์โยนโยนเกม
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
คือตอนนี้ผมกำลังไล่ขุดเพชรใน map นั้นทุกคนเพราะว่าเขาทำสิ่งไม่จำเป็นกัน
มีไอ้เขาเรียกอะไรวะการเกษตร
เคยล่วงลงไปด้านข้างเมื่อกี้
ผมไม่ยัง
เด็กอีก
หาเพชร
เอาชีวิตรอดครบ24ชั่วโมง
กูเห็นแป๊บนึงถ้าหาเพชรอะพี่จบคลิปไปตั้งแต่ประมาณ10 นาทีก่อนนะ
โอเค จริง
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
พี่ลองลงใน Nether ดิ
ใช่เหรอ
พี่ลองนอนดิ
กี้ถ้าเห็น
มันอัปเดตใหม่แล้วมันพี่
particle
เออใช่ อัปเดตใหม่
ถ้าเห็น particle จะเจอรู้สึกจะเจอเหมือนจะเจอ Lush Cave ยังไงไม่รู้เลย
พี่ว่า
ไม่ใคร
มีรัดเคฟด้วยเหรอ
แปลกๆพี่ว่าแปลกๆมันไม่ใช่ไหมครับ
ทุกคนถ้าไม่เชื่อนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ไปลองใน
ไอ้ 1.18อะ
ครับ
คลิปเนาะ
มันต้องพิสูจน์มันต้องพิสูจน์
ต่อเลย
ลองพิสูจน์พิสูจน์
ว่ามันต้องพิสูจน์มันต้องพิสูจน์
ต้องไปตรวจต้องไปตรวจเดี๋ยวผม
นี่คุณพี่พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้ว
จัดไป
ไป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 
คุณพี่พร้อมแล้ว
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนกัน
ไม่ใครเมื่อกี้เหมือนมีคนถือเตียงหลบก่อนดีกว่า
มีคนจะระเบิด
อย่านะ
ไหนไหนไหนขอระเบิดขอระเบิดขอระเบิด
เอ้า ประตูพังเลย
เอาแล้วผมจะเอายังไง
อ้าวมีคนตายด้วย
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไปใหม่เลยกำลังเข้าไปใหม่
ไม่เป็นไร
ผมจะเอา
เอามีคนตาย
เดี๋ยวผมจะเข้าไปใหม่
ยังไง
เลย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วประตูกลับมาแล้ว
ผมกำลังเข้าไปเราสักครู่
ไม่นะพี่ทำเขาตาย
พี่นอนไม่ถูกจุดพี่ต้องไปนอนข้างล่างสิ
เอ้ยทำไมเอาประตูมันใหญ่ๆเลือดโหดเฉยเลย
อ้า
อ้าวแล้วเหรอ
โอเคครับทุกคนเราเจอคนที่ตายเยอะที่สุดในคลิปนี้แล้วนะครับ
ไม่ใช่ผมหรอกครับ
พี่กุล
เอ้ย
แป๊บนึง
เอาขึ้นไป
เอันนี้ดีกว่าภารกิจคลิปนี้ก็คือการที่เราไอ้นี่ยึดไอ้นี้ได้ยึดไอ้ปราสาทนี้ได้
tower
โอ้ยครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวผมจะยึดที่นั่นให้ดูเพราะผมมีโล่แล้วมาผมได้ของแล้วไปทุกคนบุกกันผมมี
พี่กูนทำไมพี่ทำอย่างนี้ผมอะ
นะครับ
โล่ใจพร้อมกายพร้อมเราทำไม่ได้
เราทำได้โอ้โห
ลงทางไหน
พวกเขาไม่อยู่พวกเขาอยู่
ลง
Nether กันหมด
หมูยูเยียเลย
อุ้ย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 อ้า
ผมจะลงแบบประหยัดเลือดที่สุดนะครับทุกคนเพราะว่าเรามีอาหารน้อยมาก
spawn เหล็กชั้นเดียว spawn เหล็กชั้นเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเหรอ
ขึ้นไปแล้วสองชั้น
เฮ้ยใครคือฮีโร่
ไม่เสียสละชัยชนะมันเกิดโต้ไว้พวกเราลงไปเลย
ได้เตรียมตัวระเบิดพี่
ร้อย
โอ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้ย
ตรงนี้จุดฟาร์มเลยตรงนี้จุดฟาร์มเลย
แม็กมา แม็กมากระโดดมาพอดีเลย
เฮ้ยชั้นแรกกำลังจะเสร็จชั้นแรกกำลังจะเสร็จแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันตายเลยเหรอ
ทันใช่เปล่า
ไม่เจอนอนเอสตาโต้ว่ะ
โอ้ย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 ไฟลุก
เฮ้ยต้นไม้โตแล้ว ทุกคน
โอ้ย ร้องงี้แปลว่ากำลังมีความสุข
ทุกคน
โอ้ยหมูมันจะยิงอ่ะ
พอดี
เฮ้ยทำไมพิกลินใส่ชุดเกราะเพชรอ่ะ
พี่เบขึ้นมาเลยพี่ผมรออยู่
แปลกๆนะ
พี่เบผมเจอพิกลินใช้ไอเนี้ยใช้ชุด
พี่เบผมรออยู่พี่ขึ้นมาเลย
เพชรพี่เหรอ เอ้ยนี่ไง
โอ้ย
ฮะ
มันหล่นมาแล้วตัวหนึ่ง
พี่เจ้า
พี่เบ
พี่ตังพี่มีอาหารไหมพี่มี
พี่เบ
เฮ้ยสครับผิด
อาหารไหม
อ่ะ
พี่เบขึ้นมาเลยพี่ผมดักอยู่ผม
พี่ตังพี่ตัง
ไม่พี่ค่ายพวกนี้อยู่พี่ค่ายพวกนี้อยู่
รออยู่ โอเคพี่ขึ้นมาเลยพี่
พี่ตัง
มีอาหารไหม
พี่ตังมีอาหารไหม
ไม่มีอาหารไม่มี
ตีเลยตีเลยตีเลย
ไม่มีเค
มันสนใจผมอยู่มันสนใจผมอยู่ มันอยู่ในชั้นแรกอะชั้นตรงอันแรกเลย
ไอโช
ฮะอะไร
เราเล่นเพลินไปเปล่าวะ
ทำไมอะ
นี่มันหมดวันหนึ่งแล้วนะ
เอ้ยไม่เป็นนึงเราอยากได้อันนี้
มันเกินแล้ว
อยากได้เฉย
อาวุธอะลงไปหมดแล้ว
โอ้ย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 ตายแน่เลยตายแน่เลย
ลงไปหมดแล้ว
ว้าย skeleton
ไม่รู้ตัวอะไรสกิดมาเมื่อกี้
พี่ ผมเหลือเลือดอยู่ครึ่งหัวใจแย่ละ
ชื่อของเขาคือ MinerKunG
ฮะ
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 เอ้า
อีกคนเปล่า
คนเปล่าวะ
เอ้า รู้ไหมอะไรตอนนี้ที่ผมกำลังจะพูด
อะไรปิดคลิปเหรอ
โอเคนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์ถ้าอยากกดแชร์ก็กดใจก็สำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายครับ
เอาบ๊ายบาย
ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าต่อรอบหน้าอยากให้เอาชีวิตรอดในอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยา